Making Thai noodles in India.
ตอนนี้นะคะเรากำลังทำน้ำซุปนะ ไม่มีรากผักชี ซอนย่าก็เลยใส่ผักชีกับกระเทียมแล้วก็พริก Thai แล้วก็แล้วก็ apply เอาใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้เอาไว้ใส่พิซซ่านะกลิ่นมันก็จะคล้ายๆคนอร์ผงชูรสนิดนึงก็ได้อยู่นะ หอมด้วย แล้วก็มีอะไรนะ มีเอ่อใส่ผงคนอร์ไปสักนิดนึง ก็จะรสชาติดีมาก เราจะมีคนอร์ไก่นะคะ คนอร์เอาไว้ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติอาหาร นี่ก็จะได้แบบนี้ มันจะได้แบบนี้นะคะ นี่คือซุปของเราเรียบร้อยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นกระเทียมเจียว เราก็กำลังจะตำกระเทียมเจียว เอาไว้ใส่หลังเพื่อให้มันหอมและมันนะคะ แล้วก็เส้นเส้นอันนี้ก็จะเป็นเส้นของ Thai ที่เราสั่งมา เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
Real Thai.
เรียว Thai นะคะ
Sure.
เรียวมากนะคะ เป็น rice vermicelli เนาะและ vermice
Vermicelli. Rice vermicelli.
vermicelli ค่ะ ก็ก็คือเป็นเหมือนเส้นหมี่นะคะ จากบ้านเรา นี่ อันนี้ก็จะทำให้แห้งแล้วเราก็จะลวก ลวกเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาใส่จาน แล้วก็เอาน้ำซุปราดนะคะ แต่ว่าน้ำซุปต้องต้มผักก่อนเนาะ ผักใส่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วเนาะว่าเป็นยังไง
Is it?
อ่าอันนี้นะคะก็คือ noodles ปิ้ง noodle สำเร็จรูปสวยงามเหมือนของ Thai เลยจบไปหนึ่งมื้อนะคะ แทบจะเรอออกมาเลย อร่อยเหาะ อันนี้นะคะก็ how to survive นะคะ Wow, that's great. ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ บ๊ายบาย.